สวัสดีครับพี่น้อง สาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากค่ะ <laughs> ข่อยสงสัยข่อยมีแนวสิถามหมู่เจ้า เมื่อคืนนี่บอสกับซ้อข่อยคือว่า เดือนนี้ทั้งเดือนจะเห็นผมกับภรรยาผมป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ทั้งเดือน เอ้า มันเป็นสามีภรรยากันละติ <laughs> ข่อยงง <laughs> น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ ไปเบิ่งคลิปกันเลย ข่อยก็งงหมู่เจ้างงคือข่อยบ่ ขอบคุณคลิปจากปอกุ้งเผาด้วยนะคะ สามีภรรยา
เอา มารอบสองเหรอได้นี่ มารอบที่สองร้องสองเพลงคนละเพลงกลับบ้าน
โอ้ย เพิ่นเกษตรคอนเฮาล่ะนี่เมื่อบ้านน่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งดื้อขวดกันมา <laughs> ใจเย็นๆนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
เออ
แอนอรดีค่ะ
ครับแล้วก็บอยศิริชัยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอนเสิร์ต
ค่ะ
AB แห่งปอกุ้งเผาหลักสี่จ้า
สะพานใหม่ค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างนะคะวันนี้ก็โอ้โหกำลังใจยังแน่นเหนียวแล้วก็เหนียวแน่น
ครับผม ใช่
แล้วก็แน่นเหนียวแล้วก็เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะ
อ่าฮะ
เดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะ
ค่ะ
ในเขตกรุงเทพแล้วก็ใกล้เคียงเราเจอกันบ่อยมาก
ใช่
ทุกคนจะได้เห็นนะครับภารกิจของผมที่พาภรรยาทำมา
ค่ะ
โอ้
หากินนะครับ
โอ้ยเนาะ
เดือนนี้
งงมากอยู่ดีๆก็เป็นภรรยาซะแล้ว
หอมแก้มกันมือละเทียนึงก็ได้เป็นภรรยาแต่มาได้ง่ายแท้
โอ้ย
เอา เขาต้องเรียกยังไงอ่ะตอนนี้
เออเมียกับเมีย
<laughs>
เดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะได้เจอกันบ่อยมาก
ใช
ใช่แล้วค่รับ
นะครับทุกคนจะได้เห็นว่า ผมและแฟนของผมก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แถว
ค่ะ
อ่า
กรุงเทพนะฮะ เยี่ยม
เราก็จะหากินอยู่แถวนี้แหละค่ะขอบคุณ <laughs> วันนี้ขอบคุณปอกุ้งเผาหลักสี่สะพานใหม่ที่ให้โอกาสกับ
ครับผมหลักสี่ใช่แล้ว
ครับ
แอนแล้วก็พี่บอยกลับมาอีกครั้งรวมไปถึงอรดีแบนด์แล้วก็พี่ก๊อฟด้วยนะคะก็วันนี้ก็ คง
อบอุ่นเหมือนเดิม
อบอุ่น
นะครับแล้วก็ขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทางร้านแล้วก็แฟนคลับของพวกเรานะครับ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
ขอเสียงสายหมอสายมวลหน่อยเร็ว ใครยังไม่เมารีบเลยนะครับ
ทำไมคะ
เอา
มันเสีย
โอ้ย วันนี้มีไลฟ์สดจากเพจปอกุ้งเผาหลักสี่นะครับ
พิเศษสำหรับคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่แล้วก็รวมไปถึงคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้ด้วยนะคะ
ส่งความสุขกันต่อครับกับแอนอรดีในช่วงนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ ต้องนอนเอาสาวไทยในต่างแดนห่วงหรือแสนแฟนน้องยามห่างกัน จากมา อยู่เยอรมัน คิดถึงต้องกัดฟันอยู่เยอรมันคิดทอดพี่ยาอยู่เยอรมันคิดทอดพี่ยาได้ยินเสียงเครื่องบินมันปวดใจ อยากกลับไทยสักนิดติดสัญญา ได้แต่มองเครื่องบินบนฟ้า ตกเย็นนั่งกินน้ำตาวันทิ้งพี่มานางไทยอินเตอร์วันทิ้งพี่มานางไทยอินเตอร์ เก็บเงินอย่างเดียวใจตั้งซุ่มฝรั่งไม่สนใจดอกเด้อไม่เพลอไม่เพลอกินเที่ยวไม่คดเคี้ยวหลายใจดอกเด้ออยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอตกเย็นหลับนอนยังละเมอในฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทยในฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทย
พิเศษสำหรับสาวต่างแดนทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้เด้อ คนไกลบ้านทุกท่านครับ
ถึงอยู่ไกลใจนางยังมันโอ้ยยังมันบ่มีวันลืมพี่ได้กินอาหารดีนางยังคิดอ่องมองสิดึงป้าเขาใส่กัน ต่างแดนนั้นมันบ่ม้วนแสนหนาวพ่อคนไทยคนลาวเหตุงานตามใส หลับภาวะสาวนาในต่างแดนกอดป้อนแขนคนรักยามห่างไกล ถึงน้องจะอยู่ไกล บอกเคยมีผู้ใดมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดนมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดนกินบ่ลองคมคอแทนอเฮาอาที่เสาหยุดงานคิดทอดแฟนสาวไทย ในต่างแดนสาวไทย ในต่างแดนสิเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืนสิเก็บเงินแสน เงินล้านกลับคืน เก็บเงินล้านเมื่อบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เมาเป็นบ่นอโตนั่น
ขอบคุณค่ะ
แม่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ให้ได้กลับไปหลายๆเด้อ
จอบร้อยจอบร้อย
เอาพิเศษพ่อบ้านใจกล้าหน่อยแล้วกันนะครับ
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปัน เวลาไปหาสาวไปเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่เคยกลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา
โอ้
บ่ยาก
รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ
ย่านแน่
ฟอดฟอด เป็นจะไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจะไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบอกให้ปากให้ปล่อยอดใจคอยขอเวลาปีบะนางดอกอยากเอาคอยและเจ้าหูกันแค่สองคนหักกันมานั่นโดนนะบอกมีรอยลาวยอมเสียสาวให้ไม่แคร์ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จาง คืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเพ้อเพ้อไปเลยเราบางขึ้นเพ้อเพ้อไปเลยเราละเมื่อใส่เจ้าจะเมียไอ้เมื่อทางบ่อาจห้ามใจไปซ้ำขึ้นดูว่าเขาทำอยู่แต่ก็นึกบ่มีใด วันใดถ้ามีโอกาส พี่จะฝากไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์ ความมีแหงความมีแหง ความมีแหงสองเราอย่ากลัว
บ่ย่านดอกขันมีแห้ง
ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการเอวหวานอย่าน้อยใจเฮ้ย
เอวหวานแท้วะเนี่ย
เฮิบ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  เป็นจะไหนถือว่าเป็นเมียอายเป็นจะไหนถือว่าเป็นเมียอายประมาณมากกว่าปล่อยโอ๊ตตอนเริ่มผู้น้อยให้ใช้ไอแน่นอนได้แต่รอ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 ได้แต่รอนี่จอบลอยลงบาน ให้ลอยบ่
มักเตะ
ฮะ
มักเตะ
เอาก็อยากลองเนาะ
อย่ามาหาเหตุนิสัยคือคู่กอบหลาย
แหม มันยังมา แวะมาเผาเงี้ยเขาอยู่เลย
ได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเดา เดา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 เข้าไปให้มันสุดโลกโยกโยกโยก
เนี่ยของแท้
โอ้ย เฮ้ย
อย่าแก้เคล็ดขัดยอกต้องเข้าแล้วนะตอนนี้
อะไรอ่ะ
มีเด็กดูในไลฟ์สด
หวงแล้วหวงแล้ว
ได้แต่รอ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 ได้แต่รอนี่จอบลอยลงป่า ขอเสียงคนมักจอบลอยแน่เร็ว คิดถึงตาหวานทุกแรงเศร้า พิเศษสำหรับสายจอบสายลอยนะฮะ
พิเศษพี่น้องชาวอีสานครับ
ขอเสียงคนมาผัวเขาเนี่ยจ้า
เอาละเด้อมาเนี่ย
โอ้ยมาท่านข่อยคักแท้นอก
มักรถเหรอนะ เห็นใจฉันบ้างว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหมแวะมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปลับแล้วไม่กลับมา หลบหน้าตาหรือภรรยาข้างตัวพอทุนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี
โอ้ ปากแดงเดี๋ยวน้องมาดิ
เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจ้ามือได้สิพอทางอายแม่มายังพอดาผัวคนจะจุกเลยแต่มาทุกข์ผู้เดียวแล้วเศร้า รักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวเฮ้สิ้นวีแววปลาย่างไม่มาค้างคืนดึกเดินฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั่นมันยังฝังใจ
เอวมาเอวมาเอวมา เอาเสือ
มาพอให้ดีใจน้ำแน่มาพอให้ดีใจน้ำแน่ได้มาแม่พอได้ทำได้เอิดอย่าเพิดหน้าไหนนี้น้องพูดนี่ยังอยู่ว่าท่านตายถึงบ่มีสิทธิ์ละแต่ละมองกันมา
ว่าอะไร
วันวางนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นอะไรถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหมรักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมล่วงตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังพออดทน หัวใจบุรยามนอนว่าเวหัวใจบุรยามนอนว่าเวอูแต่ได้อูละเพวันวังสิมีบางหมอรอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า ได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า นอนรอ หัวเข่า มันแสน กลม
อ้าว
ขอบคุณนะคะ
ไปเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ทำไม เบิ่งสายตาเลยนะ
เป็นการแสดง
ขอบคุณหนึ่งดอกใหญ่ๆนะคะ
เมียเขาเมียเขา
ดอกกุหลาบ ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
มาพันกันคักแต่ครูนี่ไหม
หลงหากงามอ่อนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหักจนเมามัวจึงอยากถอนตัวคือสิบอทัน ผู้สาวมีผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อย่าเข้าไปหาย่านคนเขาสะอาว่าเฮามันตัว
โอ้ย
ย่านถึกลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าคิดตัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บฝันเอาไว้ภายในกฎหมายบางกอกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา
ผู้ใดผู้ใด
คันบอกกยานคนใด เย็น จับต้องกลืนกินอ่อนความเหงา บัดยามขึ้นฮอด
ก็ต้องจริงจังเลย
คิดไว้ในใจ ย้ำกินกับผัวก็เข้าไปกอด
อ๋อ
ได้แต่กินซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใด
ยังไงคะ
ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดถึงคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาเมื่อแง ลูกเต้า ช่วยกันเหตุสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายตัดสีเอาเรื่องอดีตอายบอกเคยเบา ยินดีรับเอาแม้นเจ้าเคยมีคู่
หักแพงคือเก่าแม่เจ้ามีผัวแล้วก็สร้าง ท่อนนี้ร้องได้ร้องช่วยกันดังๆนะครับ เตรียมตัวมา
หลงหักเมียเขา ท่านบอกขยันเมียเฮาได้ ยิน จับต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามขึ้นฮอด ขึ้นไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกะเสียงจานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขัดอาสาบังแงงลูกเต้า ช่วยกันเหตุสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกะสีเอาเรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีรับเอา แม้นเจ้าเคย แม่ป้า เมื่อนี้น้องไทยปากแดงโพดบ่ ใจบ่ดีเลยมื่อนี้
ปากแดงตามชุด ค่ะ ขอมีความสุขในค่ำคืนนี้นะคะ ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหม